สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่ก็พา FC มาวัดดอนสวรรค์นะคะ มาวัดดอนสวรรค์ เพราะว่าพระเพิ่นมาฉันที่นี่นะคะ วัดที่จำปาดงเนาะ วันนี้มาวัดบ้านดอนสวรรค์นะคะ
สัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ธัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขตะปะนะการะภูเต ปะฏิคคัณหันตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย โส ตะถาคะโต อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปัน พลัง ไมหัง สัพเพ ภาคี ภะวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาด้วยกายวาจาใจเหล่านั้นเทอญ อิมินา ปุญญะกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ ขอจงไปค้ำชูอุดหนุน บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระมหากษัตริย์ มิตรรักสนิทเพื่อนศาลา สัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงธานี พระนางธรณี พระนางคงคา พระยามัจจุราช นายนิรยาบาล นายพันธุราเสนาบดี กับทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธามาตย์ ชั้นจาตุมหาราชิกา เบื้องบนจนถึงที่สุดมหาพรหม เบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล ท่านทั้งหลายที่ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ ขอจงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย เพื่อจะกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลอันใกล้นี้เทอญ พุทธาปูชา มะเตสะวันตุ ธัมมบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโห พุทธังธัมมังสังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ
Buddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Mayaṃ bhante
visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
Aho dhammo me nātho.
Aho dhammo me nātho.
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
Aho saṅgho me nātho.
Aho saṅgho me nātho.
คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
Sudinnaṃ vata me dānaṃ.
Sudinnaṃ vata me dānaṃ.
Āsavakkhayāvahaṃ hotu.
Āsavakkhayāvahaṃ hotu.
Anāgate kāle.
Anāgate kāle.
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
ทานบริจาค
ทานบริจาค
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสวักขัย
อาสวักขัย
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
Nibbānapaccayo hotu.
Nibbānapaccayo hotu.
Imāni.
Imāni.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
Matakabhattāni.
Matakabhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Sīlavantassa.
Sīlavantassa.
Oṇojayāma.
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สีละวันโต
สีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำลงมาแล้ว
ได้น้อมนำลงมาแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตตาบุตรี
บุตตาบุตรี
มิตรสหาย
มิตรสหาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังอยู่
ที่ยังอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
เมื่อตกทุกข์
เมื่อตกทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
เมื่อได้สุข
เมื่อได้สุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ขอให้เทพยดาเจ้า
ขอให้เทพยดาเจ้า
ผู้มีหูทิพย์
ผู้มีหูทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์
จงช่วยบอกช่วยนำ
จงช่วยบอกช่วยนำ
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ไปบอกให้รู้
บอกให้รู้
เมื่อรู้แล้ว
เมื่อรู้แล้ว
ขอจงอนุโมทนาสาธุการ
ขอจงอนุโมทนาสาธุการ
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
พร้อมพวงข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ